จริงๆแล้วเราควรนอนมากแค่ไหน สวัสดีครับ ผมพีทพิรวัตรจากเพจลืมป่วย เพจที่ทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่ามีคำแนะนำมากมายเลยครับ ที่แนะนำว่าให้นอนไม่น้อยกว่า เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน แต่นี่ก็เป็นคำแนะนำทั่วไปที่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรแน่นอนครับ บางคนนะครับก็ใช้เวลาน้อยกว่า เจ็ด ชั่วโมง ส่วนบางคนก็อาจจะใช้เวลามากกว่า เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ในการที่เราจะนอนได้อย่างเพียงพอครับ อันนี้เป็นคำกล่าวของคุณเอริกโจนะครับ จากแผนกเวชศาสตร์การนอนหลับของ Harvard Medical School ครับ เขาบอกไว้นะครับว่าแทนที่เราจะมุ่งความสนใจไปที่ชั่วโมงการนอนต่อคืนนะครับ ให้เราคำนึงถึงคุณภาพของการนอนหลับด้วยครับ คุณภาพของการนอนหลับสำคัญต่อสุขภาพอย่างไร คุณภาพของการนอนหลับนะครับสำคัญต่อสุขภาพโดยรวมของเราครับ การวิจัยพบว่าผู้ที่มีคุณภาพการนอนหลับไม่ดีนะครับ มีความเสี่ยงสูงต่อโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และปัญหาสุขภาพจิตครับ เช่น ความวิตกกังวล และโรคซึมเศร้าได้ครับ การนอนหลับไม่ดีนะครับ ยังเพิ่มความเหนื่อยล้าในตอนกลางวันครับ และทำให้การใช้ชีวิตของเรานะครับ ไม่สนุกอีกด้วยครับ แต่เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่รูปแบบการนอนของเราจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุของเรานะครับ หลายๆคนนะครับที่อายุ ห้าสิบหกสิบ นะครับ ก็อาจจะไม่ได้นอนเหมือนตอนเราอายุ ยี่สิบ แล้วครับ เพราะว่าการผลิตเมลาโทนินครับ ฮอร์โมนแห่งการนอนหลับนะครับ ก็ค่อยๆลดลงตามอายุด้วยเช่นกันครับ ผลจากการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ เราก็จะเริ่มตื่นเร็วกว่าตอนเราเด็กๆครับ หรือบางคนนะครับก็จะตื่นบ่อยขึ้นเวลากลางคืน แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าคุณภาพการนอนของเราเนี่ยดีหรือไม่ เราต้องหมั่นสังเกตดูครับ ผมอยากให้ทุกคนลองนอนนะครับให้ครบ เจ็ด ชั่วโมงต่อคืนครับ แล้วลองสังเกตดูครับว่าตื่นมาเนี่ยเราสดชื่นไหม หรือบางคนนะครับอาจต้องใช้เวลามากกว่านั้นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเรานอนหลับลึกไม่พอนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราก็จะตื่นมาไม่รู้สึกสดชื่น ส่งผลให้ระบบความจำของเรานะครับทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ครับ ทำให้จำอะไรก็ไม่ค่อยได้ การเรียนรู้อะไรก็ไม่ค่อยดีนักครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสังเกตการนอนหลับได้เป็นอย่างดีก็คือการใช้สมาร์ทวอทช์นะครับ เพราะปัจจุบันนะครับมีหลากหลายยี่ห้อที่ติดตามการนอนหลับได้เป็นอย่างดีครับ เพียงเราสวมมันนะครับ เวลาที่เราหลับนะครับ มันจะบอกเราเลยว่าเรานอนหลับคืนนี้นะครับ กี่ชั่วโมงแล้วเรานอนหลับลึกไหมครับ หากใครนะครับมีคุณภาพการนอนหลับที่แย่นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีคำแนะนำนะครับ เพื่อปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับให้เราดีขึ้นครับ เราไปทำตามกันดูนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการรักษาเวลาตื่นนอนให้สม่ำเสมอครับ โดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ก็ควรนอนตื่นเวลาเดิมครับ ไม่ควรนอนตื่นสายครับ ส่วนใครนะครับที่ชอบงีบหลับระหว่างวันนะครับ ให้จำกัดเวลานอนนะครับ ให้เพียง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นครับ ไม่ควรนอนเยอะกว่านี้นะครับ และก็งีบหลับก่อนเวลานอนอย่างน้อย หก ชั่วโมงครับ เพื่อจะได้ไม่ไปรบกวนเวลานอนจริงครับ ต่อมานะครับคือให้เราเคลื่อนไหวร่างกายบ่อยๆครับระหว่างวัน และข้อนี้นะครับน่าสนใจมากครับ คือเขาบอกว่าให้เพิ่มแสงสว่างระหว่างวันนะครับ เพื่อเป็นการปรับนาฬิกาชีวิตครับ มีการศึกษาในผู้สูงอายุนะครับ พบว่าการสัมผัสแสงเพิ่มขึ้นระหว่างวันนะครับทำให้ปริมาณการนอนหลับเพิ่มขึ้นครับ และประสิทธิภาพการนอนหลับก็เพิ่มขึ้นถึง แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับคือการลดแสงสีฟ้าก่อนเข้านอนครับเพราะแสงสีฟ้าจะหลอกร่างกายของเราครับว่าเป็นเวลากลางวันครับแสงสีฟ้านะครับก็ได้จากพวกหน้าจอมือถือหน้าจอโทรทัศน์นะครับก่อนเข้านอน สองถึงสาม ชั่วโมงก็คือควรลดนะครับสุดท้ายนะครับก็คือการปรับสภาพแวดล้อมการนอนนะครับไม่ว่าจะเรื่องของแสงสว่างนะครับยิ่งมืดสนิทเท่าไหร่ยิ่งดีครับและอุณหภูมินะครับก็ต้องพอเหมาะนะครับไม่ร้อนไปไม่เย็นไปครับเมื่อพูดถึงคุณภาพการนอนหลับนะครับความสม่ำเสมอคือเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับผู้ที่มีคุณภาพการนอนหลับดีนะครับจะมีกรอบเวลาที่ชัดเจนครับคาดเดาได้ครับและเวลานอนหลับในแต่ละคืนนะครับจะเท่าๆกันในทุกๆวันครับดังนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับเห็นความสำคัญของการนอนหลับครับเพราะการนอนหลับไม่เพียงพอนะครับเป็นปัญหาที่กระทบกับสุขภาพโดยรวมครับหากเพื่อนๆนะครับคนไหนลองทำตามวิธีที่ผมแนะนำไปแล้วรู้สึกว่าการนอนก็ไม่ดีขึ้นยามตื่นมาไม่รู้สึกผ่อนคลายไม่รู้สึกสดชื่นนะครับผมแนะนำนะครับให้ลองไปปรึกษาแพทย์ดูครับเพราะว่าเราอาจจะมีความผิดปกติในการนอนหลับได้ครับเช่นการหยุดหายใจขณะหลับหรือปัญหาสุขภาพอื่นๆที่รบกวนการนอนหลับได้ครับเพียงเราให้ความสำคัญกับการนอนหลับให้เพียงพอและคุณภาพที่ดีนะครับสุขภาพของเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ยังมีอีกมาก กดติดตามเพจลืมป่วยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆครับ ถ้าชอบฝากช่วยกันกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน และแบ่งปันสิ่งดีๆไปให้ผู้อื่นได้ทราบ จะได้สุขภาพดีไปด้วยกันครับ